โอ้ชีวิตคิดชะไหน ใครหนอใครลิขิต ประกาศสิทธิ์ของศิวะหรือของพระพรหมเจ้า บางต่างกำเนิดเกิดมา พอลืมตามองโลกบ้างมีโชคบ้างอับโชคมีสุขโศกปนเศร้า จอมนาราพิสุทธิ์ ท่านสอนพุทธบริษัท เป็นธรรมะปรมัตถ์ อ้างถึงอำนาจกรรมเก่า ว่ากุศลธรรมา มนุษย์เกิดมามีสุข อกุศล พายทุกข์ดังไฟที่ลุกรุมเร้า บ้างกึ่งดีกึ่งชั่วเพราะตัวของตัวมัววุ่น สร้างทั้งบุญทั้งบาปเหมือนดำที่ฉาบด้วยข้าว ผมมิใช่บัณฑิต อันมีจิตสิเนหาที่จะเป็นนักเทศนามาเจรจายั่วเย้า จึงตั้งศรัทธาสาธก เรื่องยาจกยากจน มีตากับยายสองคนปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขา แกเลี้ยงแม่ไก่อูมีลูกอยู่7 ตัวเช้าก็ออกริมรั้วจิกกินเม็ดถั่วเม็ดข้าวเวลามีเหยี่ยวเฉียวโฉบ นางแม่ก็โอบปีกอุ้ม กลางสองปีกออกคลุมพาลูกทั้งกลุ่มเข้าลาว แม่ไก่จะปลอบขวัญลูกเสียงกรุกกรุกปลุกขวัญ ลูกตอบเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงลั่นทั้งที่ควันเขย่า แล้วเคียข้าวออกเหือต่างคุยเหยื่อออกให้ ลูกไก่แม่ไก่ไร้ทุกข์ สิไม่มีสุขใดท่าน ถึงคราวจะสิ้นชีวิต เมื่ออาทิตย์อัสดง มีภิกษุหนึ่งองค์เดินออกจากดงชายเขา ธุดงค์เดียวดนดันเห็นสายัณห์สมัย หยุดกลางกดครันทันใดหลังบ้านตายายผู้เฒ่า อยากรู้เรื่องต่อก็ต้อง เปิดหน้าสองฟังเอา